16 ความลับของโซโลที่ไม่ได้มีการเปิดเผยในเนื้อเรื่องหลักของวันพีชจะมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ เริ่มต้นที่เรื่องที่ 1 โซโลนับได้ว่าเป็นตัวละครที่เกิดจากทะเลแถบอีสต์บลูที่มีค่าหัวเปิดตัวสูงที่สุดอยู่ที่ 60 ล้านเบรีถ้าหากนับนะครับตัวละครเท่าที่มีการเปิดเผยมากับค่าหัวครั้งแรกที่ถูกตั้งขึ้นนะครับและเป็นตัวละครนะครับที่เกิดจากทะเลแถบอีสต์บลูเรียกได้ว่าโซโลนั้นมีค่าหัวเปิดตัวครั้งแรกสูงที่สุดเพราะเขานั้นมีค่าหัวเปิดตัวอยู่ที่ 60 ล้านเบรีมากยิ่งกว่านะครับลูฟี่เสียอีกเพราะใครจำกันได้นะลูฟี่ตอนที่มีค่าหัวครั้งแรกเขานั้นมีค่าหัวอยู่ที่ 30 ล้านเบรีมาต่อเรื่องที่ 2 เคยมีการเปิดเผยตาที่บอดของโซโลผิดข้างโดยจะเป็นเรื่องนะครับที่เปิดเผยในมังงะวันพีชในตอนที่ 598 ในนิตยสารจำนะครับหากใครสังเกตดูดีๆนะในตอนนั้นเนี่ยจะมีการเปิดเผยนะครับตาที่บอดของโซโลผิดข้างนะครับโดยจะเป็นตาบอดข้างขวาโดยความผิดพลาดครั้งนี้ในมังงะวันพีชในตอน 599 จึงมีการเปลี่ยนแปลงนะครับให้มันถูกต้องตามความเป็นจริงโดยเราจะเห็นนะครับบาดแผลของโซโลที่ถูกต้องจนถึงทุกวันนี้นะครับโดยบาดแผลตาบอดของเขานั้นก็กลับมาที่ตาซ้ายเหมือนเดิมมาต่อเรื่องที่3นะครับบาดแผลที่หน้าอกของโซโลนั้นเคยเกิดความผิดพลาดนะครับโดยดันมาใส่นะครับบาดแผลที่ลูฟี่ที่หน้าอกของโซโลแทนหนที่แล้วนะครับเป็นบาดแผลที่ผิดพลาดนะครับที่ตาของโซโลแต่หนนี้นะครับเป็นที่หน้าอกของโซโลโดยย้อนกลับไปนะครับโดยเป็นการตีพิมพ์ในนิตยสารโชเนนจัมป์ในตอนที่ 698 โดยเราจะเห็นได้ชัดเลยแหละครับว่าโดยในตอนนั้นนะครับบาดแผลที่หน้าอกของโซโลนะครับแทนที่จะเป็นบาดแผลที่เคยโดนมีฮอกฟันนะครับแต่กลายเป็นบาดแผลนะครับที่เหมือนของลูฟี่ในปัจจุบันนี้แต่ในท้ายที่สุดก็มีการแก้ไขแต่ต้องรอนะครับจนถึงรวมเล่มของมังงะวันพีชในเล่มที่ 70 เลยนะครับก็จะเป็นบาดแผลที่ถูกต้องแล้วกับบาดแผลนะครับที่เคยถูกมีฮอกนั้นฟันมาต่อเรื่องที่4นะครับเคยมีความผิดพลาดนะครับในอนิเมะของวันพีชหากใครจำกันได้ใบค่าหัวของโซโลนะครับตอนครั้งแรกเลยตอนที่ได้รับ 60 ล้านเบรีซึ่งในมังงะเราจะเห็นนะครับในภาพเบื้องหลังของโซโลที่ยืนเตะท่าเท่ๆอยู่เนี่ยจะมีภาพเงาลางๆนะครับของอูซบเนี่ยอยู่ด้านหลังแต่มันจะเป็นความผิดพลาดของทีมอนิเมะในตอนที่130นะครับโดยในตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ใส่เงาของอูซบมาด้านหลังและในท้ายที่สุดนะครับก็ค่อยมาแก้ไขนะครับในอนิเมะในตอนที่ 152 แทนเรียกได้ว่าถ้าใครไม่ได้อ่านมังงะเนี่ยดูแต่อนิเมะนะครับก็คงจะไม่ได้เห็นตำนานนะครับใบค่าหัวของโซโลที่อูซบนั้นมาโม้แหละครับว่าก็มีเขานั้นอยู่ด้านหลังด้วยนะแล้วก็มาต่อที่เรื่องที่ 5 ใน SBS ของมังงะวันพีชในเล่มที่ 91 เคยมีการเปิดเผยนะครับโซโลในวัย 40 ปีกับวัย 60 ปีทั้งเวอร์ชั่นที่ดีแล้วก็ล้มเหลวนะครับเรียกได้ว่าเวอร์ชั่นที่ดีเนี่ยเท่มากๆเลยคล้ายๆกับซิลเวอร์เรลี่เหมือนกันนะครับส่วนเวอร์ชั่นล้มเหลวนั้นคล้ายๆกับลุงขี้เมาคนหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าสภาพดูไม่ได้เลยก็ถ้าใครนะครับเคยสงสัยแหละครับว่าโซโลตอนแก่แล้วจะหน้าตายังไงนะครับก็หน้าอย่างนี้เลยนะครับตอน 40 เนี่ยก็ดูเฟี้ยวๆนะครับ60 เนี่ยก็กลายเป็นคุณลุงนะครับที่ดูเท่ไปอีกแบบนึงแล้วก็มาต่อที่เรื่องที่ 6 อาจารย์โอดะเคยเปิดเผยแหละครับว่าหากกลุ่มหมวกฟางถ้ากินพลังผลปีศาจแล้วพลังผลปีศาจไหนจะเข้ากับพวกเขามากที่สุดเลยนะครับโดยเป็นการเปิดเผยใน SBS ในเล่มที่ 98 โดยอาจารย์แกบอกแหละครับว่าหากโซโลนั้นกินพลังผลปีศาจพลังที่เหมาะที่สุดนั้นก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับพลังผลปีศาจผลอุโออุโอผลเซริวนะครับซึ่งก็เป็นผลปีศาจนะครับของไคโดที่เราได้เห็นนั่นแหละครับก็คือผลมังกรแต่อาจารย์แกก็ติ่งไว้นิดนึงเลยครับว่าแต่ในท้ายที่สุดแล้วถ้าหากพลังผลปีศาจนี้เนี่ยดาบของโซโลกินได้แล้วก็คงจะเป็นอะไรที่มันเทพไปกว่าโซโลเสียอีกแล้วก็มาต่อเรื่องที่7นะครับหากกลุ่มหมวกฟางมีการวิ่งแข่ง50 เมตรโซโลนั้นจะได้ลำดับที่เท่าไหร่นะครับโดยอาจารย์โอดาก็บอกแล้วครับว่าโซโลนั้นหากมีการวิ่งแข่ง50 เมตรจริงๆเขานั้นจะได้อันดับที่5โดยอาจารย์โอดานั้นก็ชี้แจงเพิ่มเติมแหละครับว่าเขานั้นจะได้อันดับที่มันสูงกว่านี้หากเป็นการวิ่งแข่งระยะสั้นแต่หากวิ่งแข่งระยะยาวแล้วก็เขานั้นนะครับก็จะอยู่ประมาณอันดับที่5นี่แหละแล้วก็มาต่อเรื่องที่8นะครับมีการเปิดเผยงานอดิเรกของโซโลคืออะไรนะครับอย่างแรกเลยคือการฝึกฝนอย่างหนักและอย่างที่2คือการดื่มแอลกอฮอล์นะครับและจริงๆแล้วโซโลก็มีความสามารถพิเศษด้วยนะโดยเขานั้นนะครับมีประสาทการรับกลิ่นแอลกอฮอล์ที่ดีมากๆเลยหากแอลกอฮอล์นั้นหรือเหล้าเนี่ยซ่อนอยู่ที่ไหนนะครับบนเรือเนี่ยเขาสามารถหาได้นะครับโดยไม่ยากเย็นเลยเรียกได้ว่าเป็นขี้เหล้าขั้นสุดเหมือนกันนะสำหรับโซโลและก็มาต่อที่เรื่องที่9นะครับโดยอาจารย์โอดะเปิดเผยแหละครับว่าหากกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นเนี่ยคนในกลุ่มไม่ใช่โจรสลัดแล้วโซโลนั้นจะเป็นอะไรนะครับโดยอาจารย์แกก็บอกเลยแหละครับว่าโซโลนั้นเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นกับการเป็นตำรวจนี่แหละครับแล้วก็มาต่อเรื่องที่10นะครับโดยมีการเปิดเผยแหละครับว่าโซโลนั้นจะเข้านอนนะครับเวลาตี 4และตื่นเวลา 7 โมงเช้าส่วนเวลาที่เหลือนั้นนะครับก็จะอาศัยงีบนอนเองระหว่างวันนะครับผมบอกเลยแหละครับว่าไอ้งีบนอนของโซโลนั้นเผลอๆนะครับเยอะกว่าการนอนหลักๆของพี่แกเสียอีกแล้วก็มาต่อที่เรื่อง11นะครับโดยโซโลนั้นอาบน้ำนะครับเพียงแค่อาทิตย์ละ1ครั้งเท่านั้นนะครับซึ่งก็จะเป็นแบบเดียวกันกับลูฟี่และก็บลูคเรียกได้ว่านะครับเป็นคนที่สะอาดนะเพราะว่าคนสกปรกเท่านั้นแหละที่จะอาบน้ำบ่อยเกี่ยวไหมล่ะเนี่ยแล้วก็มาต่อที่เรื่องที่12นะครับโดยมีการเปิดเผยแล้วครับว่าโซโลนั้นเป็นคนหนึ่งนะครับที่ไม่ชอบกินน้ำแข็งเลยแต่มันจะมีฉากหนึ่งนะครับในมังงะวันพีชในตอนที่701นะครับโดยจะเป็นฉากที่โซโลนั้นกำลังกินน้ำแข็งอยู่นะครับก็เลยมีคนถามอาจารย์แหละครับว่าไหนอาจารย์บอกว่าโซโลนั้นเนี่ยเขาไม่ชอบกินน้ำแข็งยังไงครับอาจารย์แกก็เลยแก้ต่างไปเลยแหละครับว่าโอ้ยคนนั้นเนี่ยไม่ใช่โซโลเห็นไหมล่ะเขากำลังปลอมตัวอยู่ก็แล้วแต่อาจารย์ละกันนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นความผิดพลาดหรือความตั้งใจละกันนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วถ้าตามข้อมูลจริงๆโซโลนั้นจะเป็นคนนะครับที่ไม่กินน้ำแข็งเลยแล้วก็มาต่อที่เรื่องที่13นะครับโดยมีคนเคยถามอาจารย์โอดาแหละครับว่าสรุปแล้วชิโมสกิอุชิมารุนั้นคือพ่อของโซโลหรือเปล่านะครับโดยอาจารย์โอดาก็รีบตอบในทันทีแหละครับว่าไม่ใช่อุชิมารุนะเนี่ยไม่ใช่พ่อของโซโลเพียงแค่ว่าเขาทั้งสองคนนี้เนี่ยมีความคล้ายคลึงเท่านั้นเองผมต้องขอแก้ต่างก่อนเลยละกันว่ายังไงก็แล้วแต่อุชิมารุนั้นไม่ใช่พ่อของโซโลจริงๆก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เป็นการเปิดเผยในทันทีว่าในท้ายที่สุดแล้วเราก็ยังไม่รู้นะในวันที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับว่าสรุปแล้วพ่อของโซโลนั้นคือใครแล้วก็มาต่อที่เรื่องที่14นะครับเคยมีการเปิดเผยค่าหัวของโซโลผิดนะครับในมังงะวันพีชในตอนที่ 1058 นะครับโดยมีการระบุในตอนนั้นแหละครับว่าค่าหัวของโซโลอยู่ที่ 1,100 กับอีก 1,110 ล้านเบรีและพอหลังจากนั้นไม่นานนะครับอาจารย์โอดานั้นรีบมาขอโทษนะครับบอกว่าเกิดความผิดพลาดในการระบุค่าหัวของโซโลเพราะจริงๆแล้วค่าหัวของโซโลนั้นอยู่ที่ 1,111 ล้านเบรีซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าดีกว่านะครับเพราะว่าแบบเดิมนั้นเรียกยากมากๆเลยนะครับแต่พอมา 1,111 ล้านเบรีเรียกง่ายกว่าเดิมเยอะเลยแล้วก็มาต่อที่เรื่องที่ 15นะครับโดยมีการถามขนาดหน้าอกของโซโลนั้นประมาณเท่าไหร่กันครับโดยขนาดหน้าอกของโซโลนั้นอยู่ที่110เซนติเมตรหรือประมาณ43นิ้วแล้วก็มาที่เรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องที่16นะครับโดยกลิ่นตัวของโซโลนั้นนะครับจะคล้ายกับกลิ่นเหล็กก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็น16เรื่องความลับของโซโลนะครับที่ไม่ได้มีการเปิดเผยในเนื้อหาในเรื่องหลักวันพีซนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับว่าชอบเรื่องราวตรงไหนของโซโลมากที่สุดอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าแต่ละคนนั้นชอบเรื่องราวตรงไหนนะครับและเหมือนเดิมหากคุณชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและอยากให้ผมนั้นทำเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครตัวไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับความลับนะครับหรือเรื่องน่ารู้ในตัวละครวันพีซก็สามารถแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวจัดให้ตามคำขอแน่นอนก็เดี๋ยวตัวหน้าจะเป็นใครนะครับก็เฝ้ารอได้เลยนะครับเพียงแค่คุณนั้นกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ